สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น เกม The King of Fighters All Star <laughs> ครับก็วันนี้นะผมจะมาแบบว่าเล่นกิจกรรมนะ ดอกลักกี้ชิซึรุ SS นะฮะ แต่ก่อนอื่นก็5,000 <laughs> จิ้มกันสนุกมือเลยวันนี้ ฮะ แต่ก็ก่อนอื่นนะเรามาตรงนี้ก่อน มันมีบางกิจกรรมนี้นะที่ว่าผู้เล่นใหม่งงอย่างอาจจะงงๆนะ เป็นยังไงอ่ะไอ้ตรงเนี้ย ทักทายสมาชิกเกลนะสำหรับคนที่มีเกลนะ ก็ไปทักทายกันหน่อย นี่ไงกดตรงเนี้ย ที่เป็นรูปมือเนี่ยรูปมือโบกมือบ๊ายบายอ่ะ จะไป10 คนแป๊บเดียวนะขอเวลาทักหน่อยปุ๊บ รับทั้งหมด800ตรงนี้เคลียร์ยังผมขอไปดูแป๊บนะ อ่ะก็รับกันหน่อยนะผมไปเคลียร์มาเรียบร้อยแล้ว โอเค200โอเคหลังจากเรา รับกิจกรรมนะก็เราไปสุ่มกันเลยนะไป ตรงนี้ โอ้พันแล้วแป๊บเดียว เทคนิคง่ายๆนะคือเราแรนดอมจนมาตรงที่เมมตรงเนี้ยแล้วกดให้มันหยุดไม่ต้องรอมันช้านะเดี๋ยวมาทำให้ดู อันนี้ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียนะนะฮะ ตึ๊กไหนไม่เข้าตรงนี้เลย ไหนกดผิด <laughs> โอเคเอาไหม เนี่ยเมื่อกี้ เอาไหม ไม่ทัน บางทีมันก็ไวไปนะ เอ้ยไหม ได้แล้วประมาณนี้นะประมาณนี้ก็เข้าใจกันเนาะ โอเค จะเล่นในครบมันจะให้ reset กระดานนะแล้วแต่เราอยาก reset ไหมแต่ผมแนะนำว่า reset ครับเพราะว่ารางวัลใหญ่มันคือ memory นะต้อง3ชิ้นนะแล้วก็รวมมา เป็นชิ้นนี้ได้นะ3ชิ้นรวมเป็น memory 1ชิ้น เอ้ไหม reset ใหม่แล้วแม่ดวงดีเหลือเกิน ก็ เดี๋ยวรีแล้วอย่าค้าง ก็ต้องหาอีก2ชิ้นสำหรับคนที่ว่า สุ่มจนตาเมื่อยตาล้าผมแนะนำไว้อ๋อ <laughs> ขอโทษ ลืมไปผมยังไม่มีโฆษณาเข้า
What?
<laughs> ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนยังไม่ทันออฟยังไม่ทันยังคิดก็จริง รอไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน เอาใหม่ครับไป <laughs> โอเคกันเดี๋ยวกำๆนะ มาจิ้มใหม่ อย่างจะได้หนึ่งชิ้นไว้เอาจ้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 า รางวัลใหญ่ เอาบอกคอแตกเป็นไปได้ถ้าตาไวอย่ารอนะถ้ามันปุ๊บก็จิ้มเลย เอ้ย ไม่ทัน ยังไง ยังบัดจะมวย จะรวยหรือจน อ๋อหัว ซ้ายขวาซ้ายขวามันซ้ำไปซ้ำมาอยู่แหละ เอาใหม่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  ไม่ทัน แตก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 ดอกหูด้วย เอาเข้าไป มันช่วงมาแรกๆอ่ะ กดพร้อมมันได้ไหมทีละสองครั้งเลย นี่ดู เอา <laughs> ดู ไม่ได้เรียกเลย ไม่ทัน ต้องกดล่วงหน้าเลยไงวะ จะล้างกระดานแล้วเนี่ย จนได้ ไปหนึ่งชิ้น รีดีวะรี รี ถ้าไม่รีรางวัลใหม่รางวัลใหญ่รางวัลใหม่มันจะไม่เข้านะต้องรีอยู่ดีนะ เฮ้ยวันนี้ตาดีเว้ย เอาใหม่ <laughs> ตาดีเอา โอ้ยมัวแต่พูด มาขอหนึ่งชิ้น เอาใหม่ แป๊ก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  ตาลายเหมือนกันนะดูไปดูมาเนี่ยตามไอ้นี่มันอ่ะ โอ้ย นี่ ไม่ทัน เนี่ยมันเล่น อีกชิ้นเดียวก็พอละจะเป็นคลิปอย่าชักช้าอย่าชักอาช้า โอ้ย โอ้ยอีกชิ้นเดียว ดูมัน แตกแตกแตก อุตส่าห์ใช้แล้วนะ แป๊บเดียวไป 3,000 นะเนี่ย อ่ะ เอาใหม่ ยังไง ยังไง โอเคครบ <laughs> ไม่รีดูไหมเห็นไหมไม่รีก็เป็นอย่างเนี้ย ไม่รีก็เป็นอย่างเนี้ยเห็นไหมมันเอาเฉพาะของพวกนี้ได้อ่ะต้องรีกระดานนะ ไปยายคลิปมันยาว จ้ารีแล้ว แล้วก็ไปช่างเลย สำหรับผมนี้คือยังไงอ่ะ ผมมีตัวอยู่แล้วนะผมก็ไม่จำเป็นต้องไปสร้างตัวอยู่ของเขาอีกนะ <laughs> มันไม่มีความจำเป็นเพราะยังไงมันก็ได้ไงอ่ะ ได้memory อยู่ดีนะ แต่ว่าไอเนี้ยมันสร้างได้10ชิ้น memory 10ชิ้นไอตัวได้แค่1ชิ้น ผมว่าตัวไว้หลังสุดนะถ้าจะปั้นนะส่วนไอออฟนี่ผมก็ครบเลยนะสับของนางอ่ะผมมีไว้แล้ว มันมีอยู่จำนวน1ชิ้น แต่ถ้าหากว่าคนที่ว่าได้จนเยอะเอาไปยังไงอ่ะ เอาไปรีทำเป็น skill เพิ่มเติมของตัวละครอื่นนะเอาไปเอาเวกอ่ะเอาไปเอาเวกก็ประมาณนี้นะ โอเค ขอเป็น memory ด้วยกัน โอเคถ้าได้ตัวแล้วก็ไม่ได้นะ ยังไงได้แค่1ชิ้นได้ไหมบอกเนี่ย1ชิ้น1ชิ้น ฮะ ครับผมก็มาเล่นให้ดูเลยนะก็เป็นตอยนะตัวอย่าง <laughs> ไม่นึกถึงแม่ปฐมตอยถามอาจารย์ว่าอาจารย์ตอยแปลว่าอะไรอ่ะ ก็ นะจบเรื่อง skill ได้ผมทำคลิปมาได้ไม่นาน แหมมือดี ก็มีอะไรถามมาได้นะ ก็ผมจะพยายามตอบให้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะเห็นไหมผมได้มาเยอะเพื่อนๆก็ต้องทำได้นะทำได้เหมือนผมนะ เกมนี้มันขยันอัปเดตนะผมก็ขยันทำคลิปจริงๆเนี่ยเชื่อเลย ครับก็ bye bye ครับ bye bye